ครับผม ผมกล้วยเบสท์คาร์ออโต้นะฮะ มาดูกันเลยฮะ เป็นไงฮะ เรามีการวอร์มรถ เช็คเครื่องเช็คทุกอย่าง สี่สิบสอง รายการ อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง เป็นไงฮะดูเลย เราทำทุกอย่างครับผม ทำทุกอย่างเลย เป็นไงฮะ เป็นไง เราทำทุกอย่างเลย เพื่อดูแล รักษาสภาพรถ และก็เรื่องของแบตเตอรี่ด้วย เราดูแลทุกอย่างครับ นี่พี่เปรี้ยวหัวหน้าแล้วก็พี่นาหัวหน้าช่างนะครับ สุดยอดสุดยอด ดูฮะ เราดูแลทุกอย่างเลยดู เป็นไงฮะ อาจจะไม่ได้เห็นทุกคันนะ เพราะว่ารถที่นี่เยอะมากๆเลยดูเลย นี่แค่สาขาเดียวนะ ดูเยอะมากๆเลยเป็นไง เป็นไงฮะ เยอะมากๆเลยเป็นไงดู เป็นไงฮะ เยอะจริงๆ ดูเลย เราดูแลครับผม เพื่อคุณจริงๆ เพื่อคุณจริงๆครับ ดูเลยฮะ เป็นไงฮะ รถเยอะ Fortuner มีมากกว่า ห้าสิบ คันนะครับ รถเยอะจริงดูเลย โอ้โห รถเยอะสตาร์ทกันโอ้โห เหนื่อยอ่ะ ผมไม่ได้ว่านะ พวกพี่ๆเขาสตาร์ทดูแลกันเหนื่อยอ่ะ ใช้คำว่าเหนื่อยดีกว่า เป็นไงฮะ ดูเลย เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ ใช้คำว่าเหนื่อย เราดูแลกันเหนื่อยอ่ะ ดูเลย แต่เราอยากทำเพื่อคุณจริงๆฮะ เพื่อรักษาสภาพรถด้วย ทุกอย่างแบตเตอรี่ตรวจเช็ครายการ แล้วก็เพื่อคุณลูกค้าด้วย รถต้องสตาร์ททุกวันนะครับ ผมบอกเลย รถต้องใช้ รถใช้เนี่ยต้องสตาร์ทต้องวอร์มทุกวันนะฮะ ไม่งั้นรถพังฮะ ดูเลยฮะ ครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ เราดูแลเอาใจใส่บริการทุกอย่างเพื่อคุณจริงๆฮะ ตรวจเช็คทุกอย่างฮะ น้องกล้วยบอกเลย วันที่จะรับรถนะฮะทำยิ่งกว่านี้อีก ตรวจเช็ค สี่สิบสอง รายการ ขัดเคลือบเงา น้ำมันเครื่องเราดูแลทุกอย่าง พี่เอาไปใช้อย่างเดียวเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย ซื้อรถกับเราพี่ทำเรื่องจองมาฮะ ทุกอย่างเบสคาร์ออโต้ครอบคลุมหมด ไฟแนนซ์เรื่องไฟแนนซ์เรื่องธนาคารทุกอย่าง คุณพี่ทำเรื่องจองเข้ามา แล้วก็นอนสั่งรอรับรถมารับรถอย่างเดียว เราจัดการให้หมดครับเบสคาร์ออโต้เรา cover ทุกอย่างครับ จุดศูนย์รวมของเลยที่นี่คือว่าเรามีพร้อมทุกอย่างให้ท่านเลยฮะสำหรับคลิปนี้น้องกล้วย สวัสดีครับ